ก็เดี๋ยวจะใช้สี Pretzel นะคะในการทาให้ดูก่อนเนาะว่ามันจะกลบริมฝีปากได้แค่ไหนลองดูแบบที่มีคอนซีลเลอร์นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะจ๊ะ <laughs> วันนี้จิกวิกกันมาแบบว่ากรุบกริบเนาะ เพราะว่าไหนๆก็ซื้อวิกมาแล้วนะคะ <laughs> ใส่ซะหน่อยนะคะอ่ะมากันกับคลิปนะคะสวอชลิปสติกนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้สวอชกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาสวอชลิปสติกจากแบรนด์ ERINNE ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เพิ่งจะมาแกะกล่องเมื่อกี้นี้เลยนะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นลิปบาล์มนะคะจากแบรนด์ ERINNE ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแน็กเห็นรูปสวอชสีใน Twitter นะคะ เราก็รู้สึกว่า ต้องมีต้องตามต้องรีวิวนะคะ รู้สึกว่ามันน่ารักดีนะคะ ก็เลยอ่ะอุดหนุนกันซะหน่อยนะคะ ราคาแท่งหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่ 220 บาทส่งฟรีนะคะ ส่วนแน็กนะคะ ซื้อมาเป็นแบบ 5 สีครบเซตเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 990 บาทนะคะ แบบส่งฟรีค่ะ โอเคเรามาแกะเรากันเลยดีกว่านะคะผมนี่นะคะ นี่แพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ละแท่งนะคะก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปเนาะแล้วก็อันนี้ทุกคนชอบมากเขาแถมอันนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นสติกเกอร์ค่ะ แบบดีอ่ะน่ารักอะกุ๊กกิ๊กรู้สึกว่าทางแบรนด์เขาแบบดูใส่ใจกับอะไรแบบนี้ดีนะคะ ดูเนื้อแล้วก็ดูสีกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอสุ่ม อ่ะได้สีนี้ <laughs> สีที่แน็กสุ่มมาได้นะคะ เป็นสี Pretzel นะคะ นี่นะ ลักษณะแท่งของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไม่ใช่สกรีนนะคะ จะเป็นสติกเกอร์แปะรอบหลอดลิปสติกของเขานะ มาค่ะ เฮ้ย เนื้อลื่นเกลี่ยง่ายมาก ไหนลอง ปัดปาด blend นะคะ คืออันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ลิปแบบลิปที่เราทานะคะ มันคือลิปบาล์มที่เป็นลิปบาล์มบำรุงที่มีสีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็คงไม่ได้คาดหวังหรอกว่ามันจะต้องแน่นตึบแบบเหมือนลิป matte อะไรขนาดนั้นนะ คือมันไม่ใช่ไง มันคือคนละอย่างกันนะคะ มันคือลิปบาล์มที่มีสีนะคะ เนี่ย ส่วนกลิ่น งง เดี๋ยว มันเหมือนจะหอมแต่มันก็เหม็น แต่ละสีกลิ่นจะเหมือนกันไหมอะ เดี๋ยวลองอันอื่นแล้วกันนะคะ คือมันเป็นกลิ่นเหมือนขนม แต่เป็นขนมนี่ไม่ชอบ มันคือกลิ่นอะไรวะ <laughs> รู้แล้ว เมื่อกี้อ่านใน IG เขาแล้ว เขาบอกว่าเป็นกลิ่นน้ำผึ้งนะคะ ซึ่ง
น้ำผึ้งมันน่าจะมีแบบว่าหลายชนิดใช่ไหมคะผึ้งแบบหลายจังหวัดแต่ละจังหวัดแต่ละต้นมันก็น่าจะไม่เหมือนกันใช่ไหม เอออันนี้ไม่ใช่กลิ่นน้ำผึ้งที่นายชอบอะ
และมากันส่วนคำเคลมของลิปตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นลิปบาล์มนะคะบำรุงริมฝีปากนะคะที่มีส่วนผสมของวิตามินอ e นะคะ ช่วยบำรุงริมฝีปากนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของ Safflower Seed Oil นะคะ ที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ให้กับริมฝีปากเนียนนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ และมีส่วนผสมของ Sea Buckthorn Fruit Oil ซึ่งมันคืออย่างว่าเดี๋ยว search แป๊บ Sea Buckthorn เจ้าของตำนานพืชอันทรงคุณประโยชน์เลื่องชื่อมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณ น่าจะเป็นชื่อผลไม้ที่แบบจำเพาะเลยนะคะ ก็คือมีส่วนผสมของสิ่งนี้นะคะ ที่ช่วยฟื้นฟูริมฝีปากแล้วก็ลดอาการอักเสบค่ะ โอเค เอ้ย อันนี้แน็กลืมอ่านชื่อสินค้าเลย อันนี้เนี่ยชื่อว่า ERINNE Birthday Tint Balm นะคะ มาค่ะ ได้เวลาของการสวอชแล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวจะเช็ดลิปอ่ะฮะ อันก่อนอันนี้ออกเลย นี่นะคะ สีปากจริงๆของน้องนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูกันแบบใกล้ๆนะคะทุกคน ปากของแน็กก็จะมีความคล้ำเนาะ เดี๋ยวอันนี้มาทาให้ดูกันก่อนแบบว่าสำหรับคนที่ปากคล้ำนะคะ แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะแต่งหน้าหรือว่าลงคอนซีลเลอร์อะไรก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวจะใช้สี Pretzel นะคะ ในการทาให้ดูก่อนเนาะว่ามันจะกลบริมฝีปากได้แค่ไหน แต่ว่าเอาจริงๆอะอย่าไปคาดหวังแบบมาก เพราะว่ามันคือลิปบาล์มที่มีสีนะคะทุกคน เนื้อลื่นเกลี่ยง่ายมาก ก็ได้อยู่นะ คือมันไม่ได้กลบริมฝีปากมิดแน่นอนนะคะ แต่ว่า ทาเรารู้สึกว่าปากสุขภาพดีนะคะ ได้อยู่อ่ะ คือก็ลดความคล้ำของปากเราลงไปได้อ่ะ อันนี้เนี่ยนะคิดว่าเขาทำมาเพื่อตอบโจทย์นะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาคนที่ไม่ได้ต้องการแต่งหน้าหนักๆชอบทาลิปบำรุง แต่ก็ขอให้มีสีหน่อยไม่งั้นปากมันจะดูป่วยนะคะ ก็จะเป็นลิปที่บำรุงปากด้วย แล้วก็มีสีสันให้ด้วยนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีความแบบว่าจูบูจีบีทาแล้วแบบใสๆนะจ๊ะแม่ เดี๋ยวมาลองทากันแบบว่าใช้คอนซีลเลอร์กลบริมฝีปากของเราก่อนนะคะ แล้วก็ลองทาเบลอๆดูว่ามันจะทำได้ไหมนะคะ ส่วนใหญ่เวลาแน็กทาลิปนะคะแน็กก็จะชอบเนี่ยใช้คอนซีลเลอร์หรือไม่ก็รองพื้นนะคะในการกลบรอยคล้ำของเราออกก่อนนะคะ ลองดูแบบที่มีคอนซีลเลอร์นะคะ ได้ไหมทุกคน ได้นะ ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นลิปที่มีสีนะคะ แล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยเลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะแน็กจะไปสวอชให้ครบทั้ง 5 สีเลยนะคะ ว่าแต่ละสีเนี่ยจะสวยแค่ไหนนะคะ
風鈴の音でまぶたをこすった最後の季節、後悔しないで。アイスが溶ける、雫が落ちる、ドアの上揺れるオーロラ、夏がやってくる。何するスイカ割りは平凡だってドキドキする。飛び込め海の色を変えろ。忘れたくない青になる。そうだ、ラムネの味なんなんだ生きてくように二人はずっと一緒だったのに泣くな私の夏空。浴衣の足をカランと鳴らした。君のあくびが聞こえた気がした。煙の匂い振り向いた夜空、高く高く登った後花火が開いて。見ててね、金魚すくい簡単だって言わないでね。肝試しは怖いものばかり。いやいや君のことじゃないなんて伝わらない。探してたっているわけない。一人は慣れてたはずなのに泣くな私の夏空。
โอเคค่ะ ก็สวอชครบด้วยกันทั้งหมด 5 สีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยดีกว่านะคะ ว่าหลังจากที่ได้ลองลิปบาล์มของ ERINNE แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเป็นในส่วนของแพ็กเกจนะจ๊ะ แพ็กเกจอันนี้คือทางเราชอบนะคะ ในส่วนของตัวภาพประกอบนะคะ แล้วก็สีสันคือมันแบบน่ารักมากๆเลยทุกคน คืออย่างชื่อสี Pudding เขาก็จะมีภาพ Pudding นะคะ สี Popcorn ก็มีรูป Popcorn อันนี้คือทางเราชอบนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวแท่งลิปเองนะคะ ที่เป็นแท่งพลาสติกอย่างเงี้ยแน็กไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นตัว <laughs> สติกเกอร์นะคะ พันรอบอีกทีนึงนะคะ แล้วก็มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะในส่วนของข้อมูลนะคะ มันแบบพิมพ์ไม่ค่อยชัดนะ อันนี้ก็รู้สึกว่านิดนึงนะคะนิดนึง ต่อมาเป็นในส่วนของเนื้อลิปนะคะ เนื้อลิปเนี่ยจีงามนะคะ เนื้อลื่นเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ ทาแล้วลื่นปื้ดลื่นปื้ดนะคะ สีก็โอเคนะคะแบบอาจจะไม่ได้ชัดมาก เพราะอย่างที่บอกนะ มันไม่ใช่ lipstick แบบลิป matte นะคะ มันก็จะมีสีที่อ่ะกลางๆใสๆนะคะ สีของเขาเนี่ยจะให้อารมณ์ประมาณสีน้ำนะคะ ที่มีความบางมีความโปร่งนะคะ ไม่ใช่สีแบบสีโปสเตอร์ที่ทาแล้วทึบนะคะ ปิดมิดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าแน็กไม่ชอบกลิ่นเลย ทำไมนะ ทำไมนะ คือแน็กก็อ่านใน IG เขาแล้วแบบว่าทางแบรนด์ดู present กับกลิ่นน้ำผึ้งที่หอมหวานมาก แต่แน็กแบบฉันไม่ชอบกลิ่นนี้เลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของกลิ่นมันก็น่าจะแล้วแต่คนเนาะ ส่วนสีที่แน็กชอบมากๆแบบ อย จะแนะนำก็คือสี Pancake นะคะทุกคนมันน่ารักมากๆนะคะเป็นสีแบบแดงอมชมพูที่แบบทาแล้วปากดูสุขภาพดีนะคะดูระเรื่อแล้วก็มาในส่วนของความติดทนนะคะความติดทนเนี่ยอ่ะให้เดาเลยนะอันนี้คือเรายังไม่ได้ทดสอบนะคะเพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วนะคะแต่ว่าถ้าจะให้เดานะคะให้วางพนันเนี่ยก็คือไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นลิปบาล์มอะเนาะด้วยความที่มันลื่นปื๊ดนะคะกินข้าวหลุดแน่นอนนะคะ อะแต่ว่าเราก็ไม่ซีเรียสอะไรนะคะเพราะว่าลิปแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นลิปที่เน้นบำรุงนะคะเน้นเติมระหว่างวันอยู่แล้วนะคะนะอันนี้เนี่ยนายคิดว่าตอบโจทย์เลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ต้องการการแต่งหน้าหนักๆนะคะชอบแต่งหน้าสบายๆนะคะหรือว่าเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าเลยนะคะเหมาะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาวัยใสๆที่ทาแล้วแบบอ่ะทาแค่พอให้ทานะคะเน้นบำรุงให้มันแบบมีสีบ้างอะไรบ้างปากจะได้มีสีนะคะก็จะตอบโจทย์นะคะสำหรับความต้องการประมาณนี้เนาะก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะคะว่าจะตามไหมอะไรอย่างไรไว้เดี๋ยวยังไงนะจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะไม่มีอะไรแล้วนะก่อนจากกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะและใครที่มีคอมเมนต์อะไรจะมาพูดคุยนะคะอยากจะ request ให้ลองตัวไหนนะคะตัวไหนน่าสนใจก็มาเมาส์มอยกันได้ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย